Right Beyond อาณาจักรแห่งความบันเทิงที่เหนือกว่า ภูมิใจเสนอ
その気やる気気合十分未熟半熟魅力満点。その気やる気気合十分未熟半熟のびのび盛り。知識経験ないけれどキャラとハートがおまかかばら。未熟半熟のびのび盛り。とことんプリンセスよ。
เจ้าหญิงแฝดแห่งแดนมหัศจรรย์
ท่านไบรท์
เรน
ท่านไบรท์นั่นถูกพลังความมืด ท่านพี่ ตอนพลังจากแบล็คคริสตัล
ฮะ นี่มัน
นี่เหรอแบล็คคริสตัล
สุดยอดเลยบูโม่
ท่านพี่อยู่ข้างในนั้น
เฮ้ยอะ
ไอ้โอ้
หนีแล้วมันตรงไปทางนี้แล้ว
ท่านพี่
ที่นี่มันที่ไหนกัน
ยอมแพ้ซะเถอะ
ฮะ
ยอมแพ้ซะเถอะ มันจบแล้ว
ฮะ
ทุกอย่างจบสิ้นแล้ว
นี่มัน เสียงของแบล็คคริสตัลเหรอ
ความมืดออกมาแล้วเป็นเพราะเจ้าแท้ๆ
อะไรนะ
ความอิจฉา ความเศร้าโศก ความเครียดแค้นความปรารถนา ความเจ็บปวดความทรมาน ดาวดวงนี้จบสิ้นแล้วจะทำยังไงก็ไม่มีประโยชน์แดนมหัศจรรย์ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมได้
โอ้ยไม่ไหวอะเหนื่อยจนไม่มีแรงแล้ว
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้อีกต่อไป
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะหมอกสีดำพวกนั้นมันอะไรอะ
แบล็คคริสตัลพวกนั้นกำลังดูดเอาพลังความหวังของทุกคนไปแน่ๆเลยปูโม
ความหวังของทุกคนไม่จริง
ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆดูนั่นสิ พวกชาวเมืองทุกคนเริ่มจะท้อแท้และสิ้นหวัง ในขณะที่แบล็คคริสตัลโตขึ้นเรื่อยๆ
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ ความโศกเศร้าและความหวัง ทั้งหมดน่ะเป็นเพราะฉันท่านพี่เลยติดอยู่ในนั้น ก็เลยกลายเป็นแบบนี้
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ
ไม่ใช่เพราะอันเทซ่าหรอกจ้ะไม่หรอกเพราะฉันนี่แหละ
อย่าร้องสิ
เช็ด
ยิ่งเศร้าโศกเท่าไหร่แบล็คคริสตัลก็ยิ่งมีพลังเพิ่มขึ้นเท่านั้น ลืมแล้วเหรอ นี่เจ้าพวกนั้นก็ด้วย อย่าร้องไห้อย่าร้อง ทำไมต้องเป็นแบบนี้กันซะทุกที ทำไมถึงไม่เข้าใจอย่าร้อง
เช็ด ไม่ได้นะ
ปล่อยฉันนะ
ความโกรธก็จะเป็นพลังให้แบล็คคริสตัลเหมือนกัน
ฮะ งั้นเหรอ ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกต้องแก้ไขได้แน่ไม่สิ ยังไงก็จะแก้ไขให้ได้เลยนะเรน
แน่นอนเลยจ้ะท่านไบรท์น่ะต้องหาทางออกจากในนั้นได้แน่นอนเลย ท่านพี่
ใช่แล้วล่ะถ้าจัดการแบล็คคริสตัลได้ก็ช่วยไบรท์ได้เหมือนกัน
ทำให้ทุกคนมีความสุขกันดีกว่านะ เออไปเรน
ดีละไปช่วย
ไบรท์กันเถอะ
เดี๋ยวก่อนปูโม ถ้าขืนใช้พลัง Prominence ระหว่างที่ยังหา Great Stone ได้ไม่ครบทุกชิ้นเดี๋ยวก็ล้มแบบทุกครั้งอีกแล้วหรอกนะ
ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าตั้งใจต้องทำได้แน่ ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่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 เป็นไรไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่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 เป็นไร
เฮ้ยนี่ไม่ใช่เวลาจะมาร้องเพลงกันนะบูโบ จะมาโมเล่นๆแบบเมื่อก่อนอีกไม่ได้ที่สำคัญท่านทั้งสองคือตัวแทนแห่งอาณาจักรดวงอาทิตย์ที่ทรงเกียรติ
พอแค่นั้น
จะโกรธไม่ได้นะ
ใช่แล้วล่ะถ้าโกรธแล้วก็แบล็คคริสตัลจะ
อันตรายชะมัดเลยปูโม
ใช่มาก
อย่าเพิ่งออกนอกเรื่องสิ เพราะระหว่างนี้แบล็คคริสตัลยังอยู่ในระหว่างสะสมพลังงานน่ะ
ลูลูชลูนฟอร์จูเลต
Romance Fortune Premium Miracle Change Pretty Girl Solar Blue Mish ช่วยท่านไบรท์ออกมาด้วยนะ
สัมผัสมันสิ แล้วเจ้าจะไม่เจ็บปวด ที่จริงในตัวเจ้าก็มีความมืด เจ้าจงเอาพลังกลับไปอีกครั้ง ไม่อยากได้กลับไปเหรอพลังที่แสนสวยงามเจ้าชายแห่งความมืด
ฮะ
และแดนมหัศจรรย์แห่งนี้ก็จะเต็มไปด้วยพลังแห่งความมืด มาสิ มาสิ มาสิ
เขาปฏิเสธพอกันที ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ใช้พลังแห่งความมืด
ไม่มีพลัง ก็ทำอะไรไม่ได้ เป็นแค่เจ้าชายอ่อนแอมันดีแล้วเหรอ
อ่อนแอก็ช่างมันแต่นี่ฉันรู้แล้วว่าตัวฉันทำอะไรได้บ้างนะ
ถ้างั้นเจ้าจะได้เสียใจที่คิดต่อต้านข้า
แต่ยอมแพ้ไม่ได้ เราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดไม่งั้นเราจะถูกครอบงำ อาเทซ่า ไฟ เรน
ไบรท์ยื่นมือมาสิ ไบรท์
แสงนี้มัน
อะไรกันแสงพวกนี้ โอ้
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ฮะแสงนั้นมัน
กำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
ไฟเบรนท่านพี่
โอ้ โอ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นนั่นน่ะสิ
ท่านไปท่านเรน
ท่านพี่ เฮ้ อ๋อท่านไบรท์
เรน แสงสว่างของพวกเธอ ช่วยฉันเอาไว้ได้นะ ขอบใจนะ
ท่านไบรท์
ไบรท์
อ้าวนี่เป็นอะไรไปอ่ะ
ท่านพี่
ไม่เป็นไรนะ
อยากกินเค้กช็อกโกแลตพาเฟ่
อ๋อ
ออกแรงเยอะก็เลยหิวเท่านั้นเอง
โถ่ ให้ตายสิ ทำได้ดีมากเลย
ขอบคุณนะ
ท่านพี่ ท่านพี่ลืมตาสิคะ
อ๋อแค่หลับไปนะบูโบหมดแรงเพราะว่าถูกแบล็คคริสตัลดึงพลังไปนะบูโบ
ให้พักสักหน่อยก็ดีขึ้น ท่านพี่
เอาเทสซ่า ดีจังนะ
ไฟ เรนขอบใจพวกเธอมากเลยนะ
พาไบรท์ไปพักที่อาณาจักรดวงจันทร์ดีกว่า พวกเธอเองก็ต้องพักด้วยเหมือนกัน
ไม่อยากพักอ่ะอยากกินของอร่อยอร่อยมากกว่า
แหมไฟแล้วก็
ฮะอะไรกันเนี่ย
แบล็คคริสตัลมัน
ยังเคลื่อนไหวได้อยู่อีกงั้นแต่เนี่ย
ทำไมล่ะ ขึ้นไปแล้ว
ไปไหนกันน่ะ
เนี่ยนะบูโมมันมุ่งหน้าไปที่อาณาจักรดวงอาทิตย์บูโม พวกมันกำลังไปรวมตัวกับคริสตัลที่เกาะกินอาณาจักรดวงอาทิตย์อยู่บูโม
อ้าวบูโม
ปราสาทราชาแห่งความเมตตาหายไปซะแล้ว
และคริสตัลยึดเอาอาณาจักรดวงอาทิตย์ไปหมดจนได้นะ
เง
ดู
เหมือนว่าทุกคนจะเศร้าสุดๆไปแล้วนะบูโบ
เป็นผลจากพลังของแบล็คคริสตัลอย่างนั้นสินะ
ท่านพ่อท่านแม่
ทั้งสองท่านถูกความโศกเศร้ากลืนกินไปแล้วนะบูโบ
ร้องไห้ไม่ได้นะยิ้มไว้ค่ะ
อีกไม่นานพวกเราก็จะได้กลับอาณาจักรดวงอาทิตย์กันแล้วล่ะค่ะ
ไฟ เรน พอเถอะ พอแค่นี้ ทุกอย่างมันจบลงแล้ว ดวงดาวนี้ไม่มีความสุขเกิดขึ้นอีกต่อไป
ยกโทษให้พ่อแม่ด้วยที่ทำอะไรไม่ได้เลย
ท่านพ่อท่านแม่อย่าร้องนะคะให้เราทำอะไรโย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 
โอ้ท่านแม่ครับ
แสงสว่างแห่งความหวัง หมดสิ้นไม่มีเหลือ
ฮะ
จบ
ท่านพ่อ กับท่านแม่ เย้ เย้
ท่านไฟท่านเรนเหนื่อย
ท่านพ่อ ท่านแม่
ร้องไห้ไม่ได้นะ ร้องตอนนี้ไม่ได้
เรนก็ด้วยร้องไห้ไม่ได้นะ
ฉันสบายดีจ้ะไฟนั่นล่ะ นะไม่ได้ร้องใช่ไหม
ไม่ได้ร้องสักหน่อย
อีฉันเอาบ้างดิ
น่าประหลาด
ไฟนั่นแหละน่าประหลาด
ก็น่าประหลาดพอกันนั่นแหละนะโอ๊ยโอ๊ยอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
นี่ไงนี่ไง
น่าประหลาดที่สุดเลย
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ตัดสินใจแล้ว
นั่นน่ะสิตัดสินใจอะไรอย่างนั้นเหรอ
เราจะใช้พลังโพมิเนนซ์เอาอาณาจักรดวงอาทิตย์กลับคืนมา
แบบนี้ต้องทำให้ทุกคนหายจากความโศกเศร้าได้แน่นอน
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวก่อนสิโบโบ ยังหา Great Stone ชิ้นสุดท้ายไม่เจอเลยนะโบโบ
ยังไงก็จะทำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องช่วยอะไรได้บ้างละ
เพราะงั้นภูโม ช่วยบอกวิธีช่วยอาณาจักรดวงอาทิตย์ให้เราทีนะ
ไม่ได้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 ยังไงก็ไม่ได้นะโบโบท่านทั้งสองน่ะไม่รู้หรอกว่าถ้าทำแบบนั้นแล้วจะเกิดอันตรายขึ้นก พวกท่านเองด้วย Great Stone น่ะต้องมีครบทั้ง7ชิ้นถึงจะนำเอาพลังของมันออกมาใช้ได้ ถ้าใช้ตอนนี้จะถูกพลังความมืดดูดกลืนไปจนหมดได้นะ ถ้าคิดจะใช้ Final Prominence ระหว่างที่ยังได้ Great Stone ไม่ครบทั้ง7น่ะยังไงก็ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะบูโบ
อ๋อ เรียกว่า Final Prominence เหรอ
จะยายหลุดปากออกไปแล้วสิแต่ว่ายังไงผมก็ไม่บอกหรอกบูโบ
ไม่บอกเหรอ
ให้ตายก็ไม่บอกบูโบ
พวกเรานะทำอะไรไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอ
ถ้าใช้พลังของเราเองล่ะ แบบนั้นก็ไม่ได้เหรอ
ทุกคนในอาณาจักรต่างๆต้องเป็นพลังให้พวกเราได้แน่ๆแบบนั้นน่ะก็ช่วยไม่ได้เลยเหรอ
จะว่าไปมันก็ได้หรอก
เฮ้ฮะ
นากิเนียว
ใช้พลังอย่างสมดุลดีที่สุดเพราะว่า Final Prominence คือการรวมพลังของทุกชีวิตเข้าเป็นหนึ่งเดียว
อะไรกันแค่นี้เองเหรอ
แบบนี้ก็ไม่ยากเกินไปหรอก
ไหนนากิเนียวไปบอกเขาทำไมเล่า
โอ้ยอย่าสิโอ้เจ็บโอ้พอเถอะไม่ไหวแล้ว
ไม่พูดสักเรื่องจะได้ไหมเนี่ยไม่ไหวนะจริงๆนะ
ฉันเข้าใจว่าภูโมเป็นห่วงพวกเราแต่ว่าตอนนี้ทำอะไรได้ก็ต้องทำนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะทุกคนคอยเชียร์เราอยู่แล้ว
แต่ว่า
ท่านฝ่ายท่านเรน
เมลอน
โอ้ยดิฉันรู้สึกดีใจเหลือเกินนะคะท่านสมเป็นเจ้าหญิงจริงๆเลยพวกเราสองคนจะช่วยส่งแรงเชียร์เจ้าหญิงเองให้นะคะ
ฉันก็ด้วย
คาเมลอดลูลู
ขอบคุณนะคะ
เด็กพวกนั้นน่ะไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ต้องผ่านไปได้เรื่องนี้เธอเองก็รู้ดีที่สุดไม่ใช่เหรอ
โบโบ เอ้ย ใช่แล้วโบโบถ้าเป็นสองคนนั่นน่ะ ท่านฟ้าท่านเรนผมเข้าใจแล้วล่ะครับ
ภูโม
ถ้าอย่างนั้นเรากลับไปอาณาจักรดวงอาทิตย์กันเถอะ
ไปอาณาจักรดวงอาทิตย์เหรอ
Final Prominence ต้องใช้ที่อาณาจักรดวงอาทิตย์ที่เดียวเท่านั้นถึงจะได้ผลนะครับ
พยายามเข้านะทั้งสองคน
พวกเธอเนี่ยนะต้องขับไล่แบล็คคริสตัลออกไปจากดาวดวงนี้ได้แน่นอนดังนั้นอย่ายอมแพ้ล่ะจ้า
เอาล่ะ ไปกันเลยบูโบ Teleport Motion
ไปแล้ว
พยายามเข้านะทั้งสองคน
ถ้าเป็นสองคนนั้นต้องทำได้แน่ ต้องได้แน่
ในปราสาทงั้นเหรอ
ทำไมถึงได้มืดขนาดนี้ ไม่จริงใช่ไหมมันเรื่องอะไรกัน
ตอนที่มาครั้งก่อนยังไม่ถึงขนาดนี้เลย
นี่คือต้นกำเนิดของพลังความมืดไงล่ะบูโบ
สถานที่ที่มีแต่ความสุขแบบนั้น
ถ้าปล่อยเอาไว้อีกไม่นานแดนมหัศจรรย์ต้องมีสภาพแบบนี้แน่นอนบูโม อาณาจักรดวงอาทิตย์เป็นเหมือนชีวิตของแดนมหัศจรรย์ถ้าชีวิตถูกแบล็คคริสตัลเกาะกินอีกไม่นานก็คงจะจบสิ้นจริงๆด้วย
ถ้าเป็นแบบนั้น โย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 เย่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  ไม่เป็นไรเราไม่ยอมให้พลังความมืดเคลื่อนไหวไปมากกว่านี้หรอกใช่แล้วจะเอารอยยิ้มของทุกคนกลับมาให้ได้เลยคอยดูสิ
ไป ท่านเรน
ลูเชลูนฟอร์จูนเลต โนมิเนนฟอร์จูนวิทยา Miracle Change เรน
ริติเกิลโซล่าบลูมิช ขับไล่พลังความมืดออกจากที่นี่ด้วย
สุดยอดเลย
パタタタタルパタパタタタルパタタ
เพื่อพูโม
เพื่อทุกๆคน ความมืดทั้งหลาย ออกไปซะเถอะ
ตอนต่อไปเจ้าหญิงแฝดแห่งแดนมหัศจรรย์
Final Prominence
Princess ผู้ไม่ยอมแพ้
ติดตามชมกันด้วยนะคะ
คำทำนายของวันนี้ วันนี้เรามี lucky item
มาฝากทุกๆคนด้วยล่ะ
Lucky item และ happy item ที่ช่วยได้ในเร็วๆนี้ก็คือ ถ้ายิ้มกันได้ทุกๆวันแล้วก็
ทั้งเพื่อนๆและทุกคนก็ happy แล้ว